มาถึงแล้วครับ ท่าเรือ กว่าจะมาถึงได้นี่ยังเหนื่อยเลยครับพอดีมีเพื่อนสมาชิกถามผมว่า อ่า ตรงขึ้นเรือนี่ลำบากไหมผมมีความรู้สึกว่า ทางที่มานี่ถ้าใคร กลัวเรื่อง อ่าความสันโดษความเปล่าเปลี่ยวอะไรประมาณนี้ เส้นทางผมว่า อาจจะคิดว่าแล้วจะมาทำไมประมาณนี้ครับเพราะว่ามันขึ้นเขาลงเขาโค้งไปโค้งมาถ้าไปทางธรรมดานี่จะค่อนข้างมั่นใจกว่า เดี๋ยวผม ไปดูจุด ที่จะขึ้นเรือครับตรงนี้รอเรือมาอยู่ อันนี้เรือมาแล้วใช่ไหมครับเนี่ย อ้าวแสดงว่า เดี๋ยวจะขึ้นเรือตรงนี้ละเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมถ่ายช็อตนี้แค่นี้ก่อนละกัน
จากคลิปหมู่บ้านลอยน้ำที่เห็นฝั่งตรงข้ามครับ เป็นจุดที่เรือจะไปจอดแล้วก็จะต้องเอารถขึ้นตรงนั้น
ใช่ครับ ก็ได้ขึ้นแพสมใจแล้วครับ ผมวางแผนมาสองสามปี ว่าจะไปธุระที่อื่นจะไปเที่ยวที่อื่นวันนี้ก็ได้ขึ้นแพแล้ว เดี๋ยวตอนกลับเขาบอกว่ามันมีเส้นทางหนึ่งไปทาง อ่า ภูสอยดาวหรือไงเนี่ยมันจะอ้อมไปทางนู้นครับไม่ต้องลงแพแล้วก็กลับไปทางเดิมเดี๋ยวผมขอดูแผนอีกทีนะครับว่าจะเอาไงต่อ
ตรงจุดที่ขึ้นจากแพตรงนี้นะครับ จะมีร้านค้าอยู่มอเตอร์ไซค์จะต้องมาจ่ายตังค์ตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่วนรถยนต์ก็จ่ายตังค์บนแพไปเลยครับ ซึ่งร้านค้านี้จะมีอาหารขายด้วย